เมื่ออยู่ด้วยกันโดยไม่มีชาวบ้านเข้ามาวุ่นวาย เสียงดังฟังชัดของนายตำรวจหนุ่มมือปราบก็เอ่ยปากซักขึ้นมาทันที เฮ้ย ไอ้ฤาษี มึงว่าพระอยู่ตรงไหน คนทรงชุดขาววัยห้าสิบกว่าปีสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ยังทำท่าทีนิ่งเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย กูเดือดร้อนนะเว้ย ชลอเลือดขึ้นหน้า เพราะเสียเวลากับไอ้แก๊งต้มตุ๋นรายนี้มามากแล้ว ถ้ามึงเป็นเจ้าจริง มามะ มาหักคอกู นายตำรวจหนุ่มพูดพร้อมกับลุกขึ้น ก่อนที่จะถีบฤาษีตาไฟกระเด็นตกเก้าอี้อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ต่อหน้าต่อตาลูกน้องหลายคน มึงเป็นเจ้าอะไรของมึง บอกมา ชลอตะคอกใส่ซ้ำ พร้อมเดินย่างสามขุมเข้าไปหา หมายจะเหนียวอีกสักป้าเพราะความหมั่นไส้ เปล่าครับนาย เปล่าเป็นเจ้าครับ ผมไม่ได้มีเจตนาหลอกนาย ผมตั้งใจแค่มาหลอกเอาเงินชาวบ้านเท่านั้น ฤาษีนั่งพับเพียบก่อนที่จะรีบสารภาพต่อเจ้าของคุ้มพระลอ โธ่ ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎ ไปเลยมึงไป เช้าพรุ่งนี้อย่าให้กูเห็นหน้าในจังหวัดตากอีก ถ้าเจอกูจะเอามึงไปลงน้ำปิง ไป หลังจากสั่งงานสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชาและเซ็นเอกสารเรียบร้อย ชลอก็ให้ลูกน้องขับกลับคุ้มพระลอทันทีเพื่อพักผ่อน เพราะในวันรุ่งขึ้นเขามีภารกิจที่สำคัญ เช้าวันรุ่งขึ้น นายตำรวจหนุ่มควบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่ประตู รุ่น ห้าสองศูนย์ สีเขียวตองอ่อนเข้ากรุงเทพอีกครั้ง เป้าหมายปลายทางคือไปหาเสี่ยหยา นักค้าของเก่าย่านสุขุมวิท จนกระทั่งเกือบเย็นถึงได้มาถึงร้านเสี่ยหยา ถึงจะเหนื่อย แต่เมื่อเขาได้เห็นสีหน้าของเสี่ยหยา ชลอก็พอมีกำลังใจบ้าง เป็นยังไงบ้าง ได้เรื่องไหม ได้เรื่องครับนาย ผมจำได้ว่าไอ้ตุ๊เซียนพระอยุธยา มันเอาเศียรพระที่ไหนไม่รู้ บอกว่าขุดได้ มาฝากให้ผมไปส่งที่ท่าเรือปลายทาง ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ตุ๊หนวดหรือเปล่า ใช่ครับ ตุ๊หนวด นักค้าวัตถุโบราณ รายงานข่าวระหว่างหาน้ำหาท่าให้นายตำรวจที่เดินทางไกลมาจากจังหวัดตาก คำตอบที่ได้ทำเอาชลอหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ไปเลย พากูไปดู ไปส่งที่ไหน เร็ว ชลอกระดกน้ำเย็นก่อนวางไว้บนโต๊ะทำงานเสี่ยหยา และรีบชวนกันไปที่ท่าเรือทันที จากสุขุมวิทไม่นานชลอและเสี่ยหยาก็มาเตร่อยู่ที่ช่องส่งสินค้าที่เตรียมนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์ หลังจากที่แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและขอตรวจสอบพัสดุที่เสี่ยหยามาฝากส่ง โชคก็เป็นของเขา สิ่งของที่ไอ้ตู้ฝากเสี่ยหยาไปส่งต่างประเทศนั้นกำลังถูกนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์พอดิบพอดี ชลอจึงสั่งให้เสี่ยหยาทำเรื่องขอคืนเพื่อเอากลับมาตรวจสอบ จากนั้นเจ้าหน้าที่การท่าเรือที่ทำหน้าที่บรรจุหีบห่อสินค้าก็พาชลอและเสี่ยหยาไปรับลังไม้ที่ผู้ส่งมาขอรับคืน เมื่อเซ็นรับมอบตามกฎระเบียบแล้วพันตำรวจเอกชลอก็ให้ลูกน้องที่มาด้วยช่วยกันยกลังไปใส่ท้ายรถ ไหนเปิดออกมาดูก่อนสิ นายตำรวจหนุ่มสั่งการโดยลูกน้องสองสามคนได้ช่วยกันงัดแผ่นไม้ออกมา และสิ่งของที่อยู่ข้างในก็ทำให้ชลอยิ้มได้เมื่อพบว่าสิ่งที่อยู่ในลังไม้นั้นเป็นเศียรของพระหลวงพ่อแสนทองนั่นเอง ยิ้มของชลอกลายเป็นยิ้มแบบเหี้ยมเกรียมทันทีเมื่อเขานึกถึงไอ้ตู้หนวดแก๊งลักพระเมืองกรุงเก่าที่บังอาจหลอกเขาถึงกับสบถสาบานด่าคนที่ไปขโมย เดี๋ยวมึงรู้จักกูแน่ไอ้ตุ๊ พันตำรวจเอกชลอรำพึงในใจ ไอ้พวกนี้มันใจร้ายนักพระท่านอยู่ของพระยังตัดเศียรท่านได้แล้วตัวอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้เอาละยังไงก็ขอบใจหยามากมีอะไรติดต่อกันเดี๋ยวกูต้องไปอยุธยาต่อคิดถึงไอ้ตุ๊เสียเหลือเกิน ด้วยความรวดเร็วตามสไตล์หลังส่งเสียหยาถึงสุขุมวิทแล้วชลอพร้อมลูกน้องก็บึ่งรถไปชุมชนหลังโรงพยาบาลประจำจังหวัดทันที ยังไม่ดึกเท่าไหร่นักแต่ชาวบ้านในชุมชนปิดบ้านช่องนอนกันเรียบร้อย พี่เจิมไปเรียกไอ้ตู้หนวดออกมาหาผมหน่อย ชลอบอกกับดาบเจิมที่เขาไปแวะรับจากกองเมือง ดาบเจิมนักสืบรุ่นใหญ่เดินลงจากรถออกไปตามตัวนักฉกพระที่มันพักอยู่ในชุมชนขณะที่ชลอและลูกน้องออกมายืนเงียบๆกันอยู่ข้างรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นายหวัดดีเป็นไงตามพระเจอหรือยังให้ผมช่วยอะไรอีก ไอ้ตุ๊เอ่ยปากทักโดยที่มันยังไม่รู้ว่าชีวิตในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นี่มึงมาดูนี่ ชลอพูดพร้อมกับเดินนำหน้าไอ้ตุ๊พาไปที่ท้ายรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก่อนเปิดกระโปรงหลังออกมา พอเห็นเศียรพระหลวงพ่อแสนทองที่อยู่ในลังไม้ท้ายรถไอ้ตุ๊ถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นก่อนที่วินาทีถัดมานายตำรวจหนุ่มนักบูจะเสยแข้งขวาเข้าที่หน้าไอ้ตุ๊อย่างเต็มแรงเสียงดังพรวหายหลังไปแบบที่เรียกว่าสลบคาตีน ชลอยังเดินตามไปด่าอีกรอบโดยไม่สนว่ามันจะได้ยินหรือไม่ มึงหลอกกูแหมใครเหี้ยจังรู้ว่ากูอยู่ที่นั่นยังตามไปขโมยอีกพูดมาได้ไปเอาตัวมันจับยัดท้ายรถให้มันกลับไปกับพระกลับไปคุ้มพระลอ ชลอตาแดงก่ำสั่งการลูกน้องที่มาด้วยพร้อมกับดาบเจิมให้อุ้มเอาไอ้ตุยัดใส่ท้ายรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันงามมุ่งหน้าคุ้มพระลอจังหวัดตากทันที นายตำรวจหนุ่มขาบูสลับกันขับสลับกันนอนกับลูกน้องจนมาถึงคุ้มพระลอในช่วงสายของวันรุ่งขึ้น ทันทีที่รถเลี้ยวเข้าคุ้มพระลอแดนสนธยาแห่งเมืองตากพันตำรวจเอกชลอก็สั่งการลูกน้องทันที มึงเอาตัวมันลงน้ำที่แพเดี๋ยวกูตามไป เมื่อสั่งการเสร็จชลอก็เดินกลับเข้าบ้านพักอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก่อนที่จะตามไปที่แพริมปิง เมื่อไปถึงนายตำรวจเมืองตากไม่เห็นไอ้ตุเห็นแต่ลูกน้องที่เชื่อใจได้อยู่สองสามคนยืนอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำปิง แต่ชลอไม่ได้มีสีหน้าตกใจอะไรกลับเอ่ยปากบอกเสียงเข้ม เอามันขึ้นมาเดี๋ยวมันตายห่าซะก่อน ลูกน้องชลอช่วยกันชักรอกขึ้นภาพปรากฏต่อมาเป็นกรงเหล็กที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำโดยมีไอ้ตุนั่งเกร็งมือจับลูกกรงเหล็กแน่นก่อนที่จะล้มตัวนอนแผ่หายใจเข้าออกเฮือกใหญ่เมื่อได้รับอากาศบริสุทธิ์อีกครั้ง เอาตัวมันลงมา ด้วยประกาศสิทธิ์ของชลอไอ้ตุถูกหิ้วปีกออกจากกรงเหล็กนำตัวขึ้นมานั่งที่แพต่อหน้าชลออีกครั้ง ไอ้ตุหนวดยังมีสติอยู่บ้างแต่มันไม่กล้าสบตานายตำรวจใหญ่ได้แต่นั่งก้มหน้านิ่งหายใจแรง มึงว่ามาไอสัตว์มาทำหลอกกูเรื่องจริงเป็นยังไงใครร่วมทำกับมึงบ้างแล้วตัวองค์พระมึงเอาไปไว้ที่ไหนบอกมาให้ละเอียดไม่งั้นหัวมึงจะขาดเหมือนเศียรพระ เสียงเหี้ยมเกรียมจากชลอไอ้ตุฟังแล้วเหมือนเสียงจากนรก นายครับผมขอโทษผมไม่หลอกนายแล้ว ก่อนหน้านี้ผมขึ้นมาหาท่านผู้พิพากษาอุดมมั่งมีดีหัวหน้าศาลจังหวัดตากเพราะท่านชอบเล่นพระ พอเสร็จธุระผมก็ฉวยโอกาสแวะไปดูพระหลวงพ่อแสนทองก่อนที่จะไปหาเพื่อนทหารพลขับของพลตรีอารีเฉลิมแสนยากรผู้บัญชาการทหารม้าให้มันเอารถแลนด์โรเวอร์ของทหารออกมาทำงานเพื่อเลี่ยงการตรวจสอบของตำรวจ พออุ้มพระออกมาได้ก็ขับรถหนีพอมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักใกล้จังหวัดสระบุรีก็ขับเข้าป่าจอดรถแล้วก็ช่วยกันสกัดเอาแต่เศียรพระส่วนองค์พระก็ช่วยกันทุบทำลายแล้วก็โยนทิ้งแม่น้ำป่าสักครับ วิทยุเรียกหมวดวิสุทธ์เตรียมกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนึ่งหมวดให้พร้อมภายในหนึ่งชั่วโมงเตรียมตัวออกเดินทางเอาตัวไอ้ตู้ไปด้วย พันตำรวจเอกชลอสั่งลูกน้องคู่ใจที่อยู่ข้างๆหลังฟังเสร็จ นายครับนายไม่เหนื่อยบ้างเหรอครับ ลูกน้องถามด้วยความเป็นห่วง งานเสร็จได้พระคืนชาวบ้านกูกับพวกมึงก็หายเหนื่อยไปงานเกือบเสร็จแล้ว พันตำรวจเอกชลอตอบ เกือบหนึ่งสัปดาห์หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากสามารถงมเอาชิ้นส่วนองค์หลวงพ่อแสนทองได้เกือบทั้งหมดยกเว้นเพียงแค่นิ้วข้างขวาที่หาไม่เจอ แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนายตำรวจหนุ่มที่มากางเต็นท์กินนอนอยู่กับลูกน้องบางครั้งก็ลงไปช่วยงมชิ้นส่วนพระในแม่น้ำป่าสักที่ลึกท่วมหัวได้ใจลูกน้องไปโดยปริยาย เสร็จภารกิจตรงนี้ชลอจึงได้เรียกช่างเรือนอยุธยาช่างทำพระฝีมือดีมาเชื่อมเศียรพระและต่อองค์พระจนดูเหมือนเก่าไม่มีผิดเพี้ยนเว้นแต่นิ้วข้างขวาที่ขาดหายไปชลอจึงสั่งให้ช่างเรือนทำใหม่ก่อนจะนำไปประดิษฐานไว้ที่วัดเขาแก้วเหมือนเดิมท่ามกลางความยินดีของชาวเมืองตากที่ได้พระคู่บ้านคู่เมืองกลับมาและมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ ชลอกลับมาที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากชายหนุ่มเดินเข้าไปที่ห้องทำงานเพื่อเซ็นงานที่ค้างค้างไว้อยู่บนโต๊ะทำงานในช่วงเวลาที่ต้องออกไปตามหาพระ ก่อนที่จะหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาอ่านเพราะสะดุดกับข้อความพาดหัวที่อยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นที่ระบุว่าวันดีศรีตรังสิ้นลมแล้ว ชายหนุ่มหยิบหนังสือพิมพ์มาเปิดอ่านรายละเอียดคร่าวๆเพราะรู้ว่าวันดีเป็นนางเอกภาพยนตร์แสนสวยที่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องชู้ที่กำกับโดยเปียกโปสเตอร์ ชลอรู้อีกว่าวันดีเป็นภรรยาของไอ้หยองสมชายพงสว่างลูกชายไบคานที่กำลังสร้างอิทธิพลรังแกชาวบ้านอยู่ในจังหวัดลพบุรี สาวสวยจากจังหวัดตรังแดนใต้เสียชีวิตในคฤหาสน์ของไอ้หยองที่ไร่ลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีโดยแพทย์ระบุว่าเธอเสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลวท่ามกลางความกังขาของบุคคลหลายฝ่ายที่สงสัยว่าเธอน่าจะถูกยาสั่งหรือยาพิษก่อนที่ศพจะถูกนำไปฝังไว้ในสุเหร่ามะบาคุล่าอารีกลางเมืองลพบุรี กูว่ามึงทำไอ้หยอง ชลอรำพึงก่อนวางหนังสือพิมพ์ลงบนโต๊ะ
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จ และความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจ มิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear